รถหลักล้านเข้ามาแล้วครับ วันนี้ขายไม่ถึง สี่แสนนะครับ เป็น อัลติส หนึ่งจุดแปด Sport ปี สิบเจ็ด สภาพสวย body เดิม part เดิมครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้สเปคนี้หายากมากๆ นานๆไม่เห็นทีหนึ่งปีมี หนึ่ง คันนะครับ เรียกว่าไปหามาได้แค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ สนใจรีบจับจองทักหาโทรหาเป้ด่วนเลยนะครับ ถ้าใครหารถที่สุดในรุ่นของ อัลติส ต้องนี่แหละครับ ตัวนี้สเปคนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นโจโฉม Minor Change ของปี สิบแปด แต่รถโฉม body ปีตัวนี้จดปี สิบเจ็ด นะครับ รถสภาพเดิม body สวยนะครับ ในเรื่องของโฉมหน้าโฉมตานะครับ ดีไซน์ไม่ซ้ำใครนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมซ้ายจรดขวานะครับ มีความสวยความสปอร์ตในตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daytime ติดมาให้ครบๆนะครับ ส่วนตัวไฟหน้าไฟเรียกว่าไฟตัดหมอกนะครับ จะติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กันชนหน้าสภาพเดิมนะครับ สเกิร์ตติดมาให้รอบคันสำหรับรุ่นนี้เท่านั้น เป็นรุ่นพิเศษที่ได้สเกิร์ตมารอบคันนะครับ ถ้าเดิมๆจะล้นๆไม่มีสเกิร์ตให้เลยแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสีสันผิวพรรณรถนะครับ ฝากระโปรงต่างๆ body part เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ฝากระโปรง เดิมๆนะครับ กระจกด้านหน้าครับของเดิมเช่นกันนะครับ นี่โตโยต้านะ สภาพเดิมนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบ ส่วนตัวแม็กนะครับ ได้พิเศษกว่าเดิมครับ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด จากของเดิมทั่วไปจะเป็นขอบ สิบหก และลายไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครด้วยครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อครับ สภาพเดิม part เดิมแบบนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ตัวกระจกเนี่ยสามารถจะปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ไม่ต้องพับมือนะ พับปรับไฟฟ้าได้ กันสาดติดมาให้ครบครบนะครับ ฟิล์มกรองแสงขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดมาให้ครบเช่นกันนะครับ สภาพสวยดีไซน์งาม หลังโค้งหลังคานะครับ ดูได้เลยนะครับ หลังคาเดิมนะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เปิดประตูมาปุ๊บด้านในนะครับ โครงสร้างที่จะให้ดูนะครับ บอกเลยว่าอาทิตย์คันนี้เดิมจริงนะครับ เสาบีตรงนี้ครับ นี่เดิมๆแผ่นเพจอยู่ครบ ผลิตเดือน April ปี สิบเจ็ด นะครับ สภาพเดิมเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมอยู่ครบ หัวน้องหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนัง หนาๆตึงๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มแน่นอนนะครับ จะเข็บเป็นนักรอยต่อโครงสร้างครับ ดูได้เลยว่าเดิมนะครับ รถ อัลติส นะครับ มาที่นี่คือศูนย์รวมนะครับ มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้ลูกค้าเลือก และไปจะคัดที่ดีที่สุดให้นะครับ เม็ดอาร์คหัวน็อตนี่ครับ ต้องชัดต้องคมแบบนี้ สนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะหนังนะครับ กว้างโปร่ง ออปชั่นให้มาครบเครื่องนะครับ เบาะหนังด้านหลังเนี่ย สภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมๆมีในเรื่องของตัว fast charge มาให้ สอง จุดแล้วเรียบร้อยนะครับ fast charge มีมาให้นะครับ คอนโซลสวย body เดิมนะครับ ประตูประตูดูได้เลยเดิมๆครับ เปิดปิดไม่มีตกนะครับ เปิดปิดไม่มีตก เห็นไหม อันนี้คือเดิมนะครับ ถ้ารถชงรถชนมา มันจะไม่ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือ part เดิมทั้งหมดนะครับ แม็กของเดิมนะครับ ด้านท้ายสปอยเลอร์นะครับของ Sport จะมีให้ครบแบบนี้ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ก็ติดตั้งมาให้ครบเช่นกันนะครับ เครื่องพันแปดรถเนี่ยมาจากภูเก็ตเนาะ กล้องหลังมีมาให้นะครับ กล้องหลังมีมาให้พร้อมจอครบนะครับ ส่วนยางอะไหล่ได้เป็นของแม็กแท้ด้วยนะครับ แม็กแท้ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ เห็นไหมสภาพเดิมสภาพเรียกว่า part เดิมทั้งหมดนะครับ ตัวถัง body ก็เดิมเห็นไหมครับซีลต้องเดิมแบบนี้ นี่ครับซีลเดิมนะ รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ part เดิมทั้งหมดเลยนะครับ part เดิมซีลเดิมนะครับอ่ะคันนี้ตะเข็บท้ายก็เดิมเช่นกันนะครับ ตะเข็บท้ายก็เดิมนะครับ ใครสนใจรีบโทรมาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับหัวน็อตฝาท้ายต่างๆ สภาพเดิมสวยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ สภาพเดิมเห็นไหมหัวน็อตเดิมนะครับ ซีลเดิมเช่นกันนะครับ ซีลเดิมเห็นไหมตะเข็บก็รอยต่อก็เดิมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มครบต้องจบเลยครับคันนี้สนใจโทรมาซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับรถสภาพแรกรับเข้าใหม่นะครับ และออปชั่นต่างๆที่มีให้ผมบอกเลยว่ามีความพิเศษหลายอย่างมากนะครับ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโหมดสปอร์ตที่มีให้ก็ครบเหมือนกัน และโครงสร้างเดิมๆ แกะดูครับ เห็นไหมครับ โครงสร้าง body เดิมทั้งหมดเห็นไหมครับ นี่เดิม อ่ะ part เดิมนะครับ Smart Entry มีมาให้ครับ แต่แต่ลงแต่ล็อกเนี่ยมันมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าสเปคคุ้มนะครับคันนี้ push start ได้มาแล้วครบๆนะครับ ปกติถ้าปีสิบเจ็ดจะไม่ได้ push start จะได้เป็นกุญแจกุญแจไขแบบนี้นะครับแต่นี่คือปีสิบแปดเนาะโฉมเนี่ยจะเป็นโฉมภายนอกภายในปีสิบแปดทั้งหมดแต่รถเกิดปีสิบเจ็ดนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ full option เกียร์แบบ Second Shift โหมดออโต้ออโต้มีให้ครบ โหมดสปอร์ตมีให้ นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางมีให้ครบอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ บอกเลยว้าวแน่นอนในเรื่องของเลขไมล์นะครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เนี่ยแค่ เก้าหมื่น กว่าโลนะครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่านะครับ ไมล์น้อยจอเรืองแสงแบบออติตอนนะครับ ไมล์ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ส่วนออปชันที่ได้อีกอย่างก็คือนะครับ paddle shift เกียร์นะครับนี่มีให้ใส่เกียร์ change เกียร์ตรงมือได้เลยนะครับ ใส่เกียร์ตรงมือได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือท่อเกียร์ถอยครับ มีกล้องหลังให้แบบนี้นะครับ กล้องหลังชัดเจน Full เอช ดี แจ๋วๆเลยเห็นไหมครับ มีให้ครบนะ กล้องหลังมีให้ครบนะครับ ชัดเจนนะครับ การถอยไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับขับง่ายน่าใช้นะครับคันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีให้ครบนะ แล้วส่วนแอร์ต่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่าเย็นฉ่ำนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ สภาพสวย body เดิมนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ มีให้ครบนะครับ ฟังก์ชันนี้จะมีเฉพาะรุ่นตัว S Sport Option เท่านั้น รุ่นอื่นไม่มีครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตแบบนี้ให้ครบนะครับ ส่วนในเรื่องของ ตัวห้องเครื่องต่างๆ สภาพเดิมนะครับ ห้องเครื่อง body นะครับอย่าพาไปดูเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องสดๆเลย บางคนแบบว่าเอ้ยคุณเป้ผมอยากได้ยินเสียงเครื่องด้วยว่าเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ ได้เลยนะครับ ได้เลยนะ เดี๋ยวจัดให้ดูนะครับ ด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ เครื่องเดิมเหมือนกันเห็นไหมครับคันหน้าเดิมนะครับ นี่ตัวเลขสามตาปั๊มนะครับ อยู่ครบแบบนี้นะครับคันหน้าเดิมนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบนะครับ หัวกะโหลกซ้ายขวาสภาพเดิมสวยนะครับ นี่เม็ดอาร์ต้องเดิมแบบนี้นะครับหัวตรงหัวน็อตเดิมเดิม part เดิมทั้งหมดครับ เครื่องเดิมตัว Dual วี ที ไอ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ นี่คันหน้าไฟหน้าของแท้นะครับนี่ไฟหน้าของแท้นะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยซีลก็เดิมนะครับ ซีลก็เดิมนะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส แล้วนะครับคันนี้ราคาจับต้องได้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และอย่างหนึ่งนะครับ ดูว่าฝาแท้ไม่แท้นะครับ สังเกตตาปั๊มสติ๊กเกอร์นี่ครับ นี่ อ่ะ นี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับ นี่คือสภาพเดิมนะ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมแท้นะครับ สภาพสวย part เดิมแบบนี้ สนใจโทรหาไปได้นะครับคันนี้ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Sport Option นะครับ ออกใหม่เป็นล้านวันนี้ปีสิบเจ็ด ในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวยคุ้มค่า ออปชั่นครบๆ แบบนี้ไม่ใหญ่พลาดกันนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ